ชอบความประหยัดน้ำมันค่ะ ใช้ MG ZS มาก่อนแล้ว
นี้เป็นงานที่ 2 แล้ว MG คันที่
ค่ะใช่เป็นคันที่สองแล้วค่ะ
2 แล้ว สวัสดีครับ พบกับจิ๋วอีกเช่นเดิมนะครับ และเราอยู่ที่โชว์รูม MG Alist สาขารังสิตครับ บรรยากาศด้านหลังของผมเป็นบรรยากาศกำลังเตรียมอธิบายส่งมอบรถใหม่ป้ายแดงกันอีกแล้ววันนี้นะครับ ลูกค้าคนนี้สุดพิเศษมากเลย แล้วก็ตัวรถเนี่ยก็สุดพิเศษสีแดงแรงฤทธิ์เลย เดี๋ยวจะสัมภาษณ์ลูกค้าดูว่าลูกค้าชอบอะไรใน MG คันนี้ป่ะ ไปครับเดี๋ยวลูกค้าทำพิธีรับรถเรียบร้อยเสร็จแล้วเดี๋ยวมาทำความรู้จักกับลูกค้าท่านนี้เดี๋ยวปะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับฝากแนะนำชื่อเล่นสั้นๆให้หน่อยครับ
อันนี้คือป้าอ้อยนะคะ
ป้าอ้อยและขออนุญาตพี่
ค่ะ
อ๋อผมชื่อน้องเก่งครับ
เก่งนั่นเองนะครับ มารับรถใหม่ป้ายแดงกับโชว์รูมเราวันนี้ที่โชว์รูม MG Alist สาขารังสิตเลย
ค่ะ
คำถามแรกเลย รู้จักโชว์รูมเราผ่านทางช่องทางไหนฮะป้าอ้อย
รู้จักทาง Facebook ค่ะ
ทาง Facebook
แล้วก็ได้ใช้ MG ZS มาก่อนแล้ว 6 ปี แล้วก็นำมาซ่อมที่นี่ตลอด
คันนี้เป็นงานที่ 2 แล้ว MG คันที่
ค่ะใช่
2 แล้ว
เป็นคันที่สองแล้วค่ะ ค่ะ
ลูกค้า เก่า MG เรานี่เองนะครับใช้
ใช่ค่ะ
MG อยู่แล้วดีอยู่แล้วก็เลยกลับมาซื้อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คันนี้เป็นงานที่
ใช่ค่ะ
2นะครับแล้วเจอน้องเตอร์
ค่ะ มาเจอรูปหล่อที่นี่ค่ะ
เจอน้องเตอร์รูปหล่อชอบเลยชอบรถหรือ่ว่าชอบน้องเตอร์บริการ
ใช ชอบน้องเตอร์ด้วย
<laughs> ได้ และการดูแลน้องเตอร์เป็นไงบ้างบอย
น่ารักค่ะ คอย take care ตลอดว่าอย่างนี้ยังไง
น่ารัก ให้ข้อมูลตลอดเนาะถูกต้องเนาะ
จ้ะ คอยตามเรื่องให้ตลอด
คันนี้ เป็น MG3 Hybrid Plus เลยรถเพิ่งลงออกจากโรงงานสดๆร้อนๆเลยสีแดงด้วย
จริงๆอ่ะฮะ จ้ะ
คำถามข้อที่ 2 เลยชอบอะไรที่สุดใน MG คันนี้ฮะ
ชอบความประหยัดน้ำมันค่ะ ชอบความประหยัดน้ำมันมาก
ครับ
แล้วก็ชอบคันเล็กกระทัดรัดจอดง่าย
มีคนรู้จักเราออกไปแล้วด้วยคันหนึ่ง
ค่ะ ออกไปแล้วแล้วเขาบอกว่าใช้ได้ประมาณ 27 กิโลเมตรต่อลิตรเขาบอก จากที่คนที่ใช้นั้นเขาเคยใช้เบนซ์มาก่อน
หนึ่งเลย
หันมาใช้ MG3 สีขาว
อ๋อแล้วไปใช้งานจริงๆแล้วประหยัดน้ำมัน
ค่ะค่ะ เขาบอกว่าประหยัดมากเขาบอก save เงินในกระเป๋าเงินเดือนไม่หาย
<laughs> บอยก็เลยมั่นใจว่าเอ้ยคันนี้แหละประหยัดแน่ๆชัวร์เลยแล้วชอบอะไรที่สุดใน
ใช่ ใช่
MG3 Hybrid คันนี้อีกไหม
เหรอชอบความที่มันเป็นสีแดงค่ะ <laughs> ชอบสีแดง
คุยนอกรอบเห็นบอกน้องเตอร์ว่ายังไงก็ต้องรอเป็นสีแดงเท่านั้น
ใช่
เพราะว่าชอบสีแดง
ชอบสีแดง ใช่เพราะว่าสีอื่นมันมีหมดแล้ว
โอ
<laughs> ที่บ้านน่ะ
้ หลังไมค์คันนี้ถามลูกค้าแล้ว ลูกค้าใช้รถหลายคันมาก <laughs> หลายคันมากนะครับคันนี้ก็เป็นคันใหม่อีกคันหนึ่ง
ค่ะ
นะครับก็สุดท้ายมีของที่ระลึกมอบให้นะครับจากทางโชว์รูมเป็นกระเป๋าผ้าแคนวาสสวยๆเดี๋ยวให้น้องเตอร์มอบให้เป็น
ค่ะ โอเค
พี่เอกรับแล้วก็ได้นะครับ
ค่ะ
ก็ขอเป็นตัวแทนโชว์รูมนะครับอวยพร
ค่ะ
ให้มีความสุขกับสุขแล้วก็ร่ำรวยกับ
ค่ะ
MG ป้ายแดงคันใหม่คันนี้นะครับขออนุญาตขอบคุณอีกครั้งนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณทุกคนเลยค่ะค่ะค่ะ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศ ที่ลูกค้ามารับรถที่โชว์รูม
แล้วก็โชว์ให้พี่
MG Aris สาขารังสิตเราในวันนี้นะครับ
โชว์ให้เฒ่าแก่เห็นยังไม่รู้ว่าเป็นผลงานใช่ไหม
แล้วมาติดตามกันดู ในคลิปต่อไปว่าลูกค้าจะชอบอะไรใน MG และเป็นรุ่นอะไรวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
ประมาณนี้ อย่างเงี้ย ไอ้เรื่องโอนน้องเก่งนะ